อู้แดดคักพี่น้องอยู่ปากเซฮ้อนฮ้อน เก็บมีแต่อันงามๆซื้อไปให้ลูกจันเด้ สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับ NongLat เนาะ กับแม่น้องลูกจันแล้วก็สิพากันกลับก่อนสิกลับก็พากันมาแวะตลาดก่อนพี่น้อง คิดว่าตลาดเขาว่ายเบิดเด้ สิบโมงอันนี้ สิบโมงตอนสวยในตลาดคนยังหลายอยู่พี่น้อง อืมแบบบ่เกี่ยง ซื้ออยู่บ้านโลสามสิบพุ่นนะฮะ อยู่นี่โลสามเอ้ยโลสิบสามพัน
อายุผีบ่
เออ อืม เออมาเกี่ยอันนี้มีแต่โลสามพัน โลสิบห้าพันอันนี้แรกก็ซื้อบ่ว่า แพงบ่แพงอยู่บ้านเฮาค่ะ ของอยู่ตลาดดาวเรืองถูกถูก
ผักหญ้านี่ซื้อเอาอยู่ผีเลยโลดเนาะ
อืม
ตัวใด
มันถูกเด้อ ตัวใดสิกล้าว่าสิกินโดนคือจั่งซี้อันนี้ อยู่บ้านเราสามสิบ สามสิบปลายพัน
อิหยัง
หอมแดง แม่ใหญ่เลามักใส่ป่นหั้นเหรอ ผักถูกถูก
หาแล้ว
ที่โซนนั่นบ่
ได้ที่ไหน
เออ ลาบ่าวคำแสงเพิ่นก็สั่งเฮ็ดอันนั้นเพิ่น จักสิมีหรือบ่ เออเห็นได้เฮ็ดเฟือง เด้พี่น้อง คนเด้หลายอยู่เนาะอื้อมากล้วย
ตลาดอะไร
โดยเท่าไรได้เฮ็ดอันนี้เฟือง
แปดสิบนะ
นี่ได
นะค่ะสี่สิบห้า
เออ ไปดอกมากก่อนจังสิมาซื้อน้ำ ซื้ออันนี้ก่อน
บ่ได้ว่างมือหรอก
โอ้นี่ ของแม่ใหญ่มาก มะขาม คนหลายหลายพี่น้องคนยังหลาย ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปเลาะซื้อเครื่องที่อยากได้แล้วเราจะมาเลาะซื้อของเนาะ
สบายดี อู้ตายละ
ซื้อมะขามมาให้แม่ใหญ่ก็
เอาโลบอนะโดหนึ่ง มันเป็นหาชีพเนาะหกขีดอ่ะ
ใบหยัง
ห้าสิบ อยู่บ้านก็เห็น
เจ็ด
หกขีด
แปด
โอ้ย
แปดสิบบ่
เออขอบใจ
แถมแล้วบ่นี่
แถม แถมแล้ว
แถมแล้ว
แถมอีกก็ไม่ได้วะ
แถมให้แน่
เอาเอาแถมแถม
ขอบใจ อืม ถามมามือหอนเนาะ ก่อนนะ อืม โลแปดสิบเนาะ อืมอยู่บ้านไหม อยู่บ้านนั้นคือว่าฟักมันใหญ่นะ อ่ะเธอ ซื้อเฮ็ดก่อน มาบวบเนาะ งามเลย อยู่สวนปลาแบ้บ่มีบ่อยู่หน้านะ
แกง
กินได้ซะบ่
ได้หน่อไม้สด
จะสิแกงใส่อีสังปลาแดกคือเก่า
ปลาแดกกะตักกันคนก่อน
ตัวไหนงาม
แปดสิบจ้ะ เฮ้ยจะก็ลงมา
เอาแนวนี้บ้านๆนี่ไปแกงแส
ตำป่นเนาะ
จ้ะ น้องจะได้
อันเดี๋ยวมาคุณจู้มาเลย อาจารย์มาหอดกะ
แปดสิบ
เป็นยังดอก
ให้แม่เฮ็ดบาทให้เองได้มาเดือแม่แม่ซ่องกระโหลกคนนี้
มันสิบ่บ้าน
พุ่นอยู่พุ่นกะมิหัน
อันนี้สามหอดนี่ผู้ที่บ้านก่อนฮะ
เฮ้ย
สิบ
อันแกงกินแนวนี้แล้วแส
อะไรอะไรฮะ
มาถามมาคุณจูม
ตาเลยเด้อจ้าไปแน่
ตำป่นได้ตะบานบ่
เฮ้ยฮันนูเลเซีย
อันนี้มันมีหน่อยๆนะ ถ้าบ่เกะหน่อยๆออกเนาะ
เจ้าประจำบ่นี่
ฮะ เป็นสายเป็นซอย
เหลือเราก็ได้กันนะ
อืม
เฮ็ดมาแน่คนพ่อ
เออ เป็นทอง เป็นเป็นทอง
อันนี้ก็คือกันบ่
คืออะไร
เป็นโลแล้วบ่
นั่งผ่าดิเลย
นางฟ้าโลเท่าไหร่
สี่สิบ
สี่สิบบ่
เอาสองโลวะ
โอ้ใกล้แล้วบ่
เอาเป็นแสนเลยวะ
อ่ะโลเดียวไหน ซื้อเฮ็ดก่อนพี่น้อง เออหมะขามมีฝีงามบ่งามเนาะ
ใช่ไหมคะ
ได้
ที่หานี่ นั่งยัง
สิบอ่ะ
กินยาเสาไปกลายเป็นกินยาเพศแล้ว
คิดว่าหาอันนั้นห้าโมงหกโมงแล้วสิตื่นมาหาอาบน้ำ
เขาบ่รู้เมื่อตื่นขึ้นมาเขาก็คิดว่ายังแต่ดึกๆอยู่ในความรู้สึก
เออมันเหม่อ
มันเหมือนยังมันเป็นน้ำกินยานั่นนะมันแบบว่า
บ่
คือคนสลบคือคนสลบแล้วตื่นขึ้น
เออมันกุมยามันกุม ไปทุกคนเราซื้อของแล้วแล้วก็ว่าสิซื้อน้อยๆนะน้อยๆ
ทั้งเบิดสี่ห้าแสน
เบิดพู้นน่ะสองสามแสนพู้นน่ะ เป็นนำบ่าวคำแสงหั้นแหละสั่งของหั้นน่ะคันซั้นก็บ่ได้เสียเงินแล้วนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราสิพากันออกไปกินข้าวแล้วก็สิซื้อเบิดแล้วก็สิพากันมาอันนั้นพู้รถยังหลายอยู่ กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องยังน้อยหนึ่งอ้อผู้สาวอันนี้เนาะ
กินข้าวแล้วกินยาทาง
<laughs> หลายแท้อันนี้ว่าเอาไว้ได้เด้อหน่อยหนึ่งป๊าด
แทบจะอิ่มแทนเขาแล้วนะยานี่
<laughs> มันหลายโพดบ่
ทีละกำทีละกำ
บางทีก็เม็ดหนึ่งก็จะว่าหักครึ่งหาเพียงพู้นว่ะไคแต่แบบว่า มันมีแต่กินเช้าแลงจ้ะวะ
แม่นเช้าแลงกับก่อนนอน
บ่มีตอน บ่มีตอนเพลเนาะบ่มีตอนเที่ยงมันก็สิบ่ลืมกินนะส่วนหลายกินยานี่สิมักลืมกินตอนเที่ยงแล้วเริ่มลืมเบิ่งโมงเออตัวนี้หั้นกินเช้าแลงเนาะป๊าดเม็ดนี้
ส่วนมาก ส่วนมากมีแต่เช้าแลงก็น่าเพิ่น
ยังไม่ใหญ่เม็ดใหญ่ส่ำเม็ดขนุนแท้
อันนี้เพิ่นให้ยำเอาอันนี้
โอ้กินยาแล้วเบิดแล้วหยำเอา
รักษากระเพาะตัวนี้
ก็ว่าอยู่มันคือเม็ดใหญ่แท้
ใครแต่ว่าเม็ดมันน้อยถ้าเม็ดใหญ่ก็คือสิปั้นกรอบมือหนึ่งพู้นละ
<laughs> กำหนึ่งกินข้าวแล้วก็กินยาจักโมงแล้วเรานี่สิบเอ็ดโมงสิฮอดสิบสองโมงกินข้าวเช้า
เขาเขาเช้าไปเขาเที่ยง
เออถ้าไปย่างตลาดอันนั้นก็เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง ไปเห็นของแบบว่ามันพอซื้อนะ มันไคกว่าบ้านเราค่ะบ้านเรามันแพงเห็นผักบัวเขาซื้อมื้ออันละสิบพันพู้นเดะค่ะน้อยเดียวนะ
ก็เอาไปแบ่ง
เออ
ปกติเขาแล้วมันใกล้ละหมูมัน
แม่นเขาก็เอามาเอามาแต่พี้แหละผักก็ดายเนาะเขาก็เอาเอามาก็ค่าน้ำมกน้ำมันค่าดอกค่าลานเขาอีกหั้นนะไปทุกคนเรากินข้าวแล้วแล้วเราก็สิพากันออกเมือแล้วนี่แล้วก็สิไปแวะซื้อซิมให้อั่นแม่น้องลูกจันทน์นำเนาะเพิ่นบ่ได้เอาบัตรประจำตัวมาไปกินข้าวอิ่มแล้วก็อยากนอนแล้วบัด ไปทุกคน เดินทางต่อ ว่าเราสิฮอด อ่า สาละวันหั้นจักโมงเนาะ
มีได้พักทางและแดดเนี่ยนี่
เออ เออ วิทย์ปากเซนี่เข้าสาละวันมันก็เย็นแล้วนะ เพราะว่าอยู่ปากเซนี่มันร้อน อยู่สาละวันมันหนาวเนาะ สิแม่นนะ ร้อน แวะพักผ่อนพี่น้องเอ้ย สิมาปาดบักโม บักโมเป็นนะ ใช่ละ อ้าว อยากดำเลย ขับรถ
อืมเน็ตเพิ่นก็
บ่เข้าบ่
บ่ ทูๆยังบ่เข้า
ก่อนสิฮอดบ้านพี่น้อง
แวะกลางทางก่อน <laughs> ใกล้แล้วล่ะ
แวะเติมพลัง ยังอีกประมาณสิบปลายหรือซาวปลายโลนี่แหละ ซาวปลายเนาะ
ก็ฮอดนาปงแล้วคือแบบว่าใกล้บ้านแหละ
อืม ไปกินบักโมจักหน่อยพี่น้องเติมพลัง
แวะพักก่อนมันแดดมันร้อนเนาะพักรถนำแหน่แล่นมาชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว
ออกมาแต่ปากเซค่ะ
จักโมงเราออกมา
เที่ยง ออกมาแต่ร้านนั้นก็ สิบเอ็ดโมงสามสิบ แล้วก็มาแวะเติมอันนั้นหน่อยหนึ่ง อิหยังซื้อซิม มาซื้อซิม ประมาณสิบปลายนาทีแหละ ไคกว่าอันอยู่ ของประจันน่ะ
ซื้อมาแล้วบ่
อืม มันเป็นคือแบบมันเสียเนี่ย
อ้าวข้อยบ่ได้กินคืนนี้
กินน้ำเย็นเย็นเนาะ สิส่วง อืม หวานแก้ม หวานอยู่
ได้แล้วมามามา
ป๊าดผู้สาวนะ
มาเด้อมาเด้อ
อัดสี่ผู้
พูนลาเขาไปพูนไปจอดพูนรถ ซื้อบ่
มาอัดร้ายแต่ผู้สาวอันนี้
เออ
นี่ด้วย
เศร้าหา เออ
ป๊าดมีแต่ผู้สาวสำหน่อย
เออ ตัวนี้สิบ
ป๊า ด
ก็ได้นะหักเป็นตาแพง
เศร้าหาตัวนี้สี่สิบ
เอาหน่อยสหาเนาะ
มาได้ไซผู้สาวอันนี้
แล้วแต่แล้วก็คาย
เอาหน่อยสหาเนาะ
ป๊าด ผู้สาวอันสี่เพิ่นได้ผู้
เอาหน่อยสหา
ประหยัดเฮ้ย
เอาสองหน่วย
แต่กูเป็นตาห่างเป็นตาแพง
เออ มีลูกสายเด้เนาะ
เออ
อะไร ผู้สาวมาเสริมโม
นี่ละแพะ
มากินหมักโม่ผู้สาวเอา
เอาตัวนี้นะ หมอมันตาย เออจะตัวไหน
หายนางหน่อย
เอาจักหน่อยลูก
เอาสองหน่วย
เอาบ่ เอา
เอาไหมลูกเอาไว้
เอาไหม
เอาไว้ลูก
เอาละเอาลูก
เอาบ่เอาไหม
เอาไว้
กินบ่เบิดแล้วนี่เอากินซอยนะ
เอาไว้เอาไว้
เขินเขิน
เอาลูกเอา
เอา
กินอยู่ไสล่ะนี่ฮะ
เอาตัวนี้
อยู่บิ๊กตู
โอ้ไปปุ่น
โอ้ ที่ดินปากเสร็จ ว้า
มาหอดปุ่นหอดแหลกแล้ว
พากันไปใส่ฮะ ไปดินแกงอันนั้นบ่
มาหอดปุ่นหอดแหลก
แกงปากเสร็จ ผู้ว่าผู้สาวไปทุกคนจะจักหน่อยจังพอกันอยู่เพื่อนเพิ่นจ้ะ แวะพักผ่อนซื่อ
หัวน้องเบลนะ
อืม งาม เอาเถื่อนได้แล้วพี่น้อง เถื่อนอีสะ ตัวสิพากันซื้อได้หนึ่ง แล้วถาใส่อันนั้นพอดี อืมหมาอันนี้ หมาอันนี้จนเละ เด้แม่มาค้ามจะนี่มาสิมึงนี่ มาค้ามนี่ มีใหญ่ก็นอนกับหลานอยู่
อืม
จะขายบ่เนี่ยหน่อยบ่
อืม
ฮะ จะขายบ่
ทางว่า
เอ้ย ไม่สั่งอันนี้ ฮะ
นอนบ่ได้เล่นโทรศัพท์
คิดว่าขายเว้ยตัวอีกวะนี่ฮะ ตัวอีกวะนี่ เรามากินมะขามน้ำใหญ่ไป
บ่าวก็นอนก็บ่เป็น ลูกว่างหา ลองเท่
หากระดูกว่าถาม
นอนบ่เป็นเที่ยวไปปลูก
เอาไปซื้อได้เกิบเจ้า
ลูกเจ้าสิเมื่อยหันเจ้านอนดิช้าง
NongLat ว่าบ่ต้องซื้อดอกเอ้า
สบายดียายหน่อย
เกิบกระถาง
สบายดีแน่ไหมเนี่ย สบายสบายดีพ่อดุงไอ้ป่านี่ติ เร็ว พ่อดุงไอ้ป่าไปซื้อขนมให้กินได้
เออสบายดี พี่น้องลูกไปหาหมอมาเลยเด้หอดเฮือนแล้ว อยู่ดีไม่แห้งก็ได้กินได้นอนได้
ของทาผิวซื้อให้เบิ่งในกระถิ่มอยู่นอกพู้
เห็นมั้ยลอยคนดึงไป
เป็นอเบลมันจ้องเลย มากินหมักข้ามแสบนี่นะเว้ย
เออ ไปน้ำพญาพากันไป
จนใดอันนั้นออกเงินกันซื้อ
ซื้อไปซื้อมาเหลือเงิน
ราคากระโดดแปดสิบ
สามพัน กีบอยู่ในถุงหัว
พอก็จนเบิด เงินเจ็ดแสนไปสองมื้อ จนให้อาถาโอนให้ เงินบ่พอได้นี่เมื่อบ่พอได้นี่วันนั้น
อ่ะประมูลคนนี้ไปไหน
ลุกมานะเว้ยอย่าหน่อย
ลูกแล้วแม่นแหละเอื่อยไปโรงเรียนคือบ่ไปนำเอื่อย ความบ่าวว่าสิเฮียนสิเฮียนแล้วบ่าวซื้อให้บ่ละปึ้มฮะ
ชื่อมดทั้งเม็กทั้งช่างไปเหลือกเอาเอง
โอ้ย
ถือแต่บ่ทันได้เข้าโรงเรียนพู้ มันแม่นเสียได้ตัวนะฮะ
ชื่อ เสียแล้วเมดแล้วตอนนั้น ชื่อไม่อีกว่าน
อันนี้มันถือของกินฮะ
ก็ไปวัน มาก่อนเพน
อืมอย่าหน่อย
มาข้ามในต้นแน่
อี
เอามาขายบ่แม่นมาข้ามทุ่ง
อยากได้ฮะ
มาข้าม
อยากได้ฮะอยากได้ฮะ ลูกมากินนี่ไหม
เขาขายตลาดแล้วแต่มันบ่แม่นมะขามแบบ อ่ะ อันนี้คือโตซุกโตบ่ซุก มะขามใหม่อันนี้ค่ะ
ข้ามปลูกอยู่สะหวันนะเขต แล้วพ่อคอยไปนั่นขี่น้ำทางเขาปลูกต้นมะขามอันนี้แล้ว ถือมากเน่าผู้ว่าอันนั้นไม่ค่ะเอาให้ซิมก็ถือมากเน่า มันก็ถือมากเน่าคนได้ พี่อยากอะฮะเอาเสียบ้างเนี่ย อร่อย เร็วดูก
ไอ้นางก็
ดูกมาพี่
แม่
เขาไปให้กินไหน ดูกมาเร็ว มา
ห้างปือ ช่องลบเหรอ
เป็นยัง
มาจอบ ลูกแล้ว
ลูก ลูกโท
ใช่
ไปนั่งหันเมื่อหัน เป็นแนวนั้นแนวนั้นจะไปจอบจักเทือละแม่เธอนึ่งแล้วจะไปอีกมาแล้วบ่บันมาอีก
อินเด้
เอออิน
ผู้อยู่นำข้อยว่าหั่น
อืม
อยู่ไทยน้ำบางนะบอก
อืม
ไข่ใช่ใช่
หือ
ก้นใช่
แฮะเหือมาอิน
แม่มันมาเกิด
ผู้หนึ่งไก่ล่มไอ้ล่มมันก็ออกไปอยู่น้ำพัวเนาะ หนังกระโถนำนำเลยอะตาม
ผูกในมันมา
เจ็บแขนเจ็บขา
หวานเลย จีมันลายอยู่
พวกหมากอันนั้นกระตุ้งพี่ล่ะ
นางในเธอตัวขวามาฮะ
มักสมโอ
ไม่ใช่
มันเสียได้มันบ่ตายมันละ
ยายายาทมขับแผ่นดิน
บ่ในแคมหัว
เทือนแล้วเห็นอ่ะจอด
บ่ได้โหด
ช่องเทือนเนาะจอด จอดพักผ่อน คุ้มมันนั้นคุ้มแต่คุ้มว่า
ตอนไปก็บริจอดในใจน้องมาจอด จอดมองเดียว
มันเลยมันมันหนาวด้วยเหมือนเขาไปมันหนาว
อาหาร แตงโมนะ
แต่ซื้อมา แตงก็มาทั่วอีก พอเห็นผู้สาวได้เห็นยังหน่อย งามก็สาวอ่ำจะได้ฮะ งามก็สาวอ่ำจะได้ฮะ แล้วเบิ่งแม่นี่หูผู้สาวนี่ก็ถ่ายมาเร็วไปเบิ่งหูผู้สาวหันฮะ
เอาเอาก็สิเอา เอามาอยู่นำ เอาเอา
ผู้สาวเพิ่น
เอามามาเลี้ยงไม่ใหญ่บอก
เอามาเลี้ยงแม่ใหญ่หรือให้แม่ใหญ่เลี้ยง
แล้วเสียมาผู้เพลงมาซอยกันดาไม่ใหญ่นี่จ้ะ
บ่
นั่นแหละ
จังน้อยสิไปเอา
จะไงไปเอาจะมีแต่ค่ารองให้เขาค่ะ บ่ มีแต่บ่ค่าดองให้เขาค่ะ
บ่หำบ่เหียนจ้า
ฮะเธอได้ค่าดองเขาสิเอาน้ำฮะบ่ ค่าเอาน้ำเธอได้ จักด้าน จักด้านค่าดองหั่น
แม่บ่มีเงินพอเก็บให้แต่งสิเอ้า
ดาวไหวบ่เนี่ยหน่อยดาว
มา ออกมาหอด
มีแต่ใส่ความรอแล้วให้ใส่ความรอให้มันมีประโยชน์
ไหวคือว่าเพชร ลาวไหวคือว่าเพชร
มาแล้วจับเผย
เออ
ไปปลุกแล้วก็ออกมา ออกมาจะหน่อยลืมไปลืมมาไปปลุกอีก
อัน อันดิ
ลูกจะสินอนไปเหตุชังไปกินข้าว
ว่าแม่นฮักก็ตื่นมึงเนืองนี่ค่ะ
เออเกินแล้วก็แกล้งเสียขาแล้วก็กินแล้วก็ไป
ตื่นแล้วก็ไป ไปดินนะ
กลางคืนมันบ่ได้นอน
ลูกจะสินอน
นอนบ่ค่อยนอนกลางคืน
เล่นเกม
เล่นโทรศัพท์กลางเว้นมันก็นอน
สบายดีก็นะเว้ย เร็ว เร็วนะ
ถูแล้วแม่ลูกถูแล้วแม่
ไอ้ก็เขาบ่ให้กินหมาองุ่นน้ำดอกซะซื้อเบอร์เกอร์มาฮะ
เพราะที่อันนั้นได้เดิมหมักไหมแบงออกไปวันนี้
เออ
อ่ะทุกคนหาหอเทียนหอสารได้กะ
แม่
ปนกันอย่างละเล็กอย่างละน้อย
อืม มื้ออื่นเช้านะจะเอาไป
กะมีแต่ซำนี้แหละคำแซงกับบ่อยู่เนาะขี่กายกันออกไปอะนะอยากบ่แม่นอยากไปดินแห้งบ่
เออก็แบ่งไว้
อยู่เฮือนลายนะกะ
วันนั้นนะแม่ขี้ยอกว่า
ไอ้ข้าวรถ ใหญ่มา
พ่อเมียไปมือเดียว ไปกับเอื้อยตัวเองซ้ำ ให้มาที่นอนบัทลุกขึ้นหอดเมีย
โถถามได้ว่า เอาบ่มาซะบ่เพิ่นว่า บ่มาแล้ว นอนก่อนของข่อยก็ซื้อได้อันนี้ค่ะ เออ
นั่งดีหรืออย่านั่งมอนแล้วก็ลำเลย
ประมาณแล้วก็เสือกขึ้นจะมัน
สบายดีแน่ว่าสบายดีก่อนดีๆติเด้
ถูกไหมลูก ถูกดีๆลูกถูก
อืม
นั่งก่อนติเด้
อืม
ลูกนั่งก่อนแล้ว
นั่งก่อนลูกนั่งก่อน
บ่ให้กินเบอร์เกอร์ได้นี่
อืม
ถูกดีๆถูกพ่อลุงแม่ป่าดีๆลูก
อืม
สบายดี
อืม
พบกันยาหน่อยเด้อจากว่าติ
อืม พบกับยาหน่อยเด้อว่าสิ
ดื้อแห้งพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้ อว่าสิ
บ่คือตอนยังหน่อยอันนั้นสบายดีอันนั้นหัวโปโป้
อืม
อันนี้หัวนี่น้อยนี่แหละ คือดื้ออันนี้ค่ะ จะดื้อบ่ ไปทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้แน่เนาะ สนับสนุนค่าน้ำหมกน้ำมัน ไปไปเฮาไปนะก็เติมน้ำมันเบิดแสนสามเนาะ ไปกับ ขนาดบ่ได้คือไปใช้เด้อนะ ไปปากเซ่ซื่อ บ๊ายบายทุกคน
ตัวของเรามาบอกเลย
บ๊ายบายยาน้อย
บายไหมลูก
บ๊ายบาย